หนุ่มเวียร์เผยคลิปวินาทีแห่งความสุขตอนที่น้องวิรินเกิดค่ะ เรียกได้ว่างานนี้ คุณพ่อคุณแม่อีกหนึ่งคู่ที่ตื่นเต้นและก็ดีใจไม่น้อยค่ะ หนุ่มเวียร์และวิกกี้ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ กับล่าสุดนี้นะคะ คุณพ่อเวียร์ออกมาเผยภาพค่ะ อีกหนึ่งชีวิตที่มาเติมเต็ม เติมความสุขและเสียงหัวเราะพร้อมกันในวันพรุ่งนี้ โดยเวียเคชั่นทุกช่องทางเจ้าตัวได้ลงคลิปที่คุณพ่อคอยให้กำลังใจคุณแม่ไม่ห่าง อยู่ข้างเตียงค่ะ เรียกได้ว่าทำเอาคุณพ่อคุณแม่น้ำตากั้นไว้ไม่อยู่ เพราะว่าได้ยินเสียงน้องวิรินเป็นครั้งแรก กับภาพนี้จะเป็นอย่างไรมาติดตามรับชมกันเลยค่ะ